สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมพูดไม่เก่งแล้วก็ไม่ชอบเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะย่นนะครับสันนิษฐานนะครับเจ้าของเก่าน่าจะมาลงทองไว้ภายหลังนะครับสังเกตเห็นคราบน้ำทองหรือคราบแผ่นทองนะครับจะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวอมเหลืองนิดๆลักษณะคล้ายๆกับเนื้อเน่าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสภาพใช้มาแบบไม่ช้ำนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านหน้านี่จะปลิ้นออกมาทั้งสองข้างเลยนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ องค์พระนี่จะล่ำสันใหญ่คมชัดลึกเลยนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางแทงทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับส่วนพระพักตร์นี่สันนิษฐานน่าจะเป็นพระพักตร์ผลมะตูมนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่จะยกขึ้นนะครับลักษณะหน้าอกนี่จะเป็นอกผายออกนะครับสังเกตดีๆนะครับบางท่านอาจจะมองเป็นอกวีนะครับส่วนการ ทิ้งตัวของลำแขนนะครับด้านขวามือนี่จะทิ้งลงมาตรงๆนะครับเราจะสังเกตเห็น เส้นจีวรนี่พาดมาที่หัวไหล่เลยนะครับการวางมือนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับจะวิ่งลงมานี่ ลักษณะ ถ้ามองตรงๆนี่จะมาจรดตรงหัวไหล่พอดีเลยนะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบน้ำทองหรือคราบทองนะครับจะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่สังเกตดีๆนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกเล็กน้อยนะครับสันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับสังเกตเห็นคราบทองนะครับจะเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพื้นผิวพระด้านหลังนี่จะยู่จะย่นนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเนื้อเน่าเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับพื้นผิวพระนี่เปิดออกเลยนะครับเจ้าของเก่าน่าจะล้างมานะครับ ด้านบนสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับด้านข้างนี่ตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งลงมาเลยนะครับส่วนด้านล่างนี่พื้นผิวพระไม่เปิดออกเท่าไหร่นะครับสังเกตเห็นนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นคราบทองหรือคราบน้ำทองนะครับจะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นพระเกศนะครับพระพักนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นพระพักผลมะตูมนะครับมวลสารนี่ฝังตัวแน่นเป็นเม็ดเลยนะครับตรงนี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มขึ้นไปนะครับจะเห็นพระเกศทะลุซุ้มขึ้นไปลางๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเช่นเดียวกันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับพระสมเด็จหรือจะเป็นการโทรเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับทางช่องเบญจวรรณเราเปิดราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ไม่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับที่เอาของสนามและของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับค่อยโทรมาหาผมก็ได้นะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ใช่ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ มีหลายๆกลุ่มหลายๆเพจใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆเช่นเดียวกันนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจนะครับ ออกมาให้แนวทางไม่แตกต่างกับผมนะครับ ท่านลองไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ช่วงนี้พระสมเด็จวัดระฆังออกมาระบาดมากเลยนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ด้านข้างด้านนะครับเห็นเนื้อหานะครับ ลักษณะคล้ายๆจะเป็นเนื้อเน่าเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน